ก็เห็นแต่เมียบักวินนี่เป็นจังซี่
เอ้าบ่หนึ่งลูกกูที่ได้กินดิ
คำพ่อพี่นั่งแต่จมมาเศร้า โอ้ยลมอย่างน้อขันฝนก็ตกรถเด้อ
หา
เออ
ลม
แกมันตีรถบอลลัมสิขึ้นได้จากข้างสิอยู่ในหน้าเบิด
เอาบ่เป็นหยังดอกกูเรื่องแล้ว
มือแรงแห่งไก่
ไก่ติ เอาเวียน
อ่ะ
ฮอดใส่แล้วนี่
ถึงบ้านเองแล้ว
เงี้ยนกู
อ่า
เอามาขึ้นหมองออกมาวังหนึงหั่น
นี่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 
ไอ้
นี่
เนี่ยกูติ
เออ
เมียข่อยผู้งามบ่
งามกว่า
งามเนาะงามบ่สู่เจ้าดอก
แหม
ธรรมดาเฮาพ่อเมียเด้เฮาต้องหวัดดีเมีย
เออเวลา
หวัดดีครับ
เฮ้ ย ไหวต่ำกันนะ
เอ้ากู
เออมีเลยมาบัดดีกุทวีน
โอ้ย
ที่ปอบมึงเอ้ยงูยางของ
ไอ้ยานนะ
อาสาจักนี่คุณลูกคุณเมียมันขำมันคุณ มักมองใดก็คือใบมองนั้นโลดมองมันแล้ว
โอ้ยไอ้เจ้านี่ใบหีเบิดมือ
ไอ้สุใจ
อ่า
แม่เจ้าไปกินเหล้ามาแต่ทั้งไหนคือส่งเมาคักแน่แท้
ไปกินเหล้าพุ่นแล้วในบ้านน้องบัวบานพุ่นแล้วเพิ่นเป็นบุญตัวบุญใหญ่บุญโตเลยพี่น้องก็จ้างมาล่ำมางั้น อย่าว่าสั่นว่าโอ้ ขอเงินนี่นี่เงินซื้อเหล้าจักบาทนะจัง
เบิดขึ้นนางก็ได้ลอยเศร้านี่ล่ะ
อย่ามาเด้อครับ
โอ้ย โอ้บักหำ
อืม
เขาบ่มีพ่อหนึ่งเงินบ่มีพ่อสลึงผ้าเสาหักแผ่นเป่า
นี่
ตั้งแต่ลูกน้อยเฮาเขาเย็นเหลือทอปันในห้องทองทับง่ายนั่นล่ะเจ้าไปหาเล่นบกเล่นไพ่ได้เงินมาหลายปานใดเอามาไปซื้อเขาในเป็นหยัง
มึงเป็นบ้าแต่บ่นวลพิมพ์ อีนวลพิมพ์มีกี่ปาก มึงนี่คอยทางหากินย้อนแห่งผู้อื่นเนาะ หัวมันอยู่หลายขึ้นสู้กินหยังตั้งแต่กี้ ไปกินขี้เป็นมูหมาพุ่นไป
มายังเว้นหากูแน่ล่ะ
จะมาขอกูจะไหนกูไปหาตู้กินนอกบ้านกูกับเมียน่ะเด้อ
ผมมีสองสามร้อยพ่อ
เอาโง่บ่รู้เรื่องดิเลยมึงจะเอาจักบาทมึงมันขอ
ไอ้ ไอ้ไอ้ ไอ้ สมบัติคำสิงห์ออกเงียบกระดูกแสนชัยมวยไทยยิมสองไอ้ใหญ่ ไอ้ขึ้นไอ้สองซ้ายซัด
แม่ มาเดียว นะ กัดคอมาเดียวเป็นไง
มึงอยู่นี่มึงอย่ามาเก่งกับกู
นี่ยังตัวเดียวที่ตาย
ภาษาเอี้ยเนี่ยกูไม่ได้จ้างนะ มึงอย่ามาเก่งนะ
เดี๋ยวซอนเนี่ย โอ้ย
โอ้ยตายมันโดนคืออื่น มันบ่สำเร็จมันมามึง มาเกากูก็ได้นะ มึงมานี่มาคุยกับกูบ้าง
ไอ้สุดใจ เจ้าไปอย่างคือสร้างข่อยค่อยแต่ตีปีปน
อีมึงบอกกูรู้
มันจะมาอายคนกันเลยตัวลูกบางปังให้อย่าใจทันเมียถอ ไปยืมไปยืมใส่ก็ไม่ได้ดอกเงินนะถ้าคอยไปหาขอท่านขอเข่าบ้านเพิ่นก็ได้ในหูจะเข้าในเป็นหยัง
มึงเป็นบ้าสบอ กูในบ่แม่นซุ่มขี่ทุกข์ขี่ยากคือซุ่มพอมึงเด้อ
อีกแล้ว
ไปหาขอคนอย่างไรกูก็อยากอายคนนั่นตัว
อยากข่อยหามาตัวก็ไม่อยากอายกินใช่ไหม
เอาเอาบักเฒ่ามึงเถียงกูป่ะยังโอ้ย
อยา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  กูไม่ได้ว้าว
มาเถียงกูเลย
ไอ้สุดใจ
เนี่ยของกับทุกอย่าง
ท่านจะอยากอายคนต้องวิ่งไปหาขอผู้เดียวก็ได้ดอก
ไปเลย ไปเลยไปขอพี่ขอน้อง ไปให้มันได้เข้ามา เอาบ่ได้เข้ามามึงอย่ามาเฮี้ยนเด็ดขาด คันบ่ได้เข้ามานะ กูสิเข้ามึงเอง โอ้ มึงสั่งสิมาเก่งเลยกู
แล้ว